ฝนตกค่ะ เสียงสังกะสีดังโลเละโลเละ ป้าบัวผัดเผ็ดเครื่องในไก่ค่ะ อะไรลูก ไปไปไปไกลๆยายก่อนให้ยายทำกับข้าวก่อน ไปไปเลยไปเลยยายมือไอ้นี่ ไอ้แสบพริก แสบพริกค่ะ แสบพริกแสบพริก คั่วพริกหอมหอม หอมฉุยหอมฉุยแล้ว ใส่นี้ลงไปค่ะ มีกึ๋นค่ะกึ๋นแล้วก็มีสะโพกเนาะขาไก่ แล้วก็ ไส้ไก่ เพราะว่าเป็นไก่ที่สวนค่ะเป็นไก่แบบ ไก่ผสมไก่บ้านกับไก่ภูพานจะออกเนื้อดำๆค่ะจะออกดำๆนะคะ ไก่ลูกผสม ผัดกะเพราเครื่องในไก่ เราผัดกินเองเนาะเหยาะน้ำสักหน่อย นี่ นี่ เหยาะน้ำสักหน่อย พอเราเหยาะน้ำลงไปแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอย พอ ใส่น้ำมันหอยพอประมาณ ค่ะค่ะเดี๋ยวก่อนลูกให้ยายทำกับข้าวแป๊บหนึ่งล่ะเอ้ยอีล่าอีล่า ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง เค็มออกไม่ได้ ผงชูรสนิดหน่อย ผงชูรสนิดหน่อย ใส่พริกไทยค่ะพริกไทยอ่อนเนี่ย20 บาทได้แค่นี้20 บาทอันนี้หอมแขกค่ะ ใส่ให้เขาหวานนิดนึง นะคะ นี่ เราทำกับข้าวเราทำกินเองเนาะเราอยากทำแบบไหนใส่อะไรก็ใส่ลงไป นะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไป นิดหน่อย ผงปรุงรสป้าหมด <laughs> เนี่ยค่ะ พอ ขวดเอาไว้ล้าง ขวดเอาไว้ล้างค่ะ มันเป็นเครื่องในไก่เนาะเราต้องทำให้สุกๆนี่ค่ะ ชิมรสชาติ รสชาติได้แล้วค่ะรสชาติได้แล้ว กะเพราค่ะกะเพราซื้อเข้ามานะคะกำละ5 บาท ของป้าบัวป่วยหมดแล้วตายหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้กะเพราแบบสลบสลบเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ ปิดแก๊สค่ะ มาด้านนี้มานี่ป้าจะตักให้ดูนี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ <coughs> โอ้ยควันเข้าคอ นี่ค่ะเมนูอาหารเย็นป้าบัววันนี้ผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ ผัดกะเพราแสนอร่อย มาจ้ามากินข้าวกับป้าจ้าวันนี้รสชาติเผ็ดร้อนค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ พอ